10 เรื่องจริงเกี่ยวกับโกคูแบล็กดูครบ 10 ข้อคุณรู้จักโกคูแบล็กเพิ่มขึ้นอย่างแน่นอน สวัสดีครับกลับมาพบกับช่อง OverReview กันอีกครั้งนะครับแล้วก็สวัสดีแฟนๆดราก้อนบอลทั้งหลายนะครับสำหรับวันนี้ผมจะมาทำ10 เรื่องจริงเกี่ยวกับโกคูแบล็กนะครับตัวร้ายสุดโหดกระโดดยิงนะครับที่เรียกได้ว่าพี่แกได้รับความนิยมอย่างมากเลยนะครับในดราก้อนบอลsuper แน่นอนแหละครับว่าจึงทำให้วันนี้นะครับเราจึงมาทำ10 เรื่องจริงเกี่ยวกับพี่แกดู ซึ่งเรามาเช็คกันดีกว่านะครับว่าใครเนี่ยรู้จักโกคูแบล็กมากน้อยแค่ไหนนะครับหากครบ 10 ข้อแปลว่าคุณเนี่ยติดตามดราก้อนบอลมานะครับแบบโคตรจะเป็นแฟนตัวจริงเลยถ้าอย่างนั้นนะครับเพื่อไม่เสียเวลางั้นเรานะครับไปทำความรู้จักกันดีกว่าสำหรับตัวละครอย่างโกคูแบล็กเริ่มต้นที่เรื่องที่ 1 ที่มาของร่างกายของโกคูแบล็กอันนี้น่าจะเป็นเรื่องพื้นฐาน basic ที่สุดแล้วนะครับถ้าใครติดตามดราก้อนบอลมาก็จะทราบดีแหละครับว่าร่างกายของโกคูแบล็กที่มันเหมือนโกคูซะเหลือเกินก็เพราะว่าพี่แกนี่แหละขโมยร่างกายของโกคูมาตอนแรกก็คิดอยู่นานว่าควรจะใส่ดีหรือเปล่าแต่ผมคิดว่ามันก็ควรจะใส่เข้ามานะครับเผื่อใครบางคนที่ไม่ได้ตามดราก้อนบอลนะครับตั้งแต่เริ่มต้นจนถึงปัจจุบันก็คงจะไม่ทราบเลยแหละครับว่าการที่โกคูแบล็กหน้าตาละม้ายคล้ายคลึงกับโกคูอย่างมากเลยเป็นเพราะว่านะครับพี่แกขโมยร่างกายของโกคูมาโดยก่อนหน้าที่เขาจะเป็นโกคูแบล็กเขาคือซามัสมาก่อนและเขาได้ไปขอพรนะครับจาก super เทพเจ้ามังกรให้ตนเองเนี่ยมีร่างกายสลับนะครับกับโกคูเพื่อนำร่างกายของโกคูที่แข็งแกร่งเนี่ยมาเป็นร่างกายของตนเองเมื่อซามัสได้ร่างกายของโกคูมาแล้วจึงทำการนะครับฆ่ายกครอบครัวโกคูและทำการฆ่าโกคูทิ้งไปนะครับที่ตอนนี้เขาได้กลายไปอยู่ในร่างของซามัสแล้วจึงทำให้ซามัสนะครับได้ร่างกายของโกคูมาและได้กลายเป็นโกคูแบล็กอย่างที่เราเห็นในปัจจุบันนี้เลยครับมาต่อที่เรื่องที่ 2 ดั้งเดิมของโกคูแบล็กมีระดับเดียวกับท่านไคโอหลายคนคงจำตัวละครอย่างท่านไคโอหรือว่าท่านเจ้าพิภพนะครับได้อย่างดิบดีเลยแหละครับเพราะว่าเป็นตัวละครหนึ่งตัวที่มีความสำคัญมากๆเลยในดราก้อนบอลภาค Z แต่คุณรู้กันหรือไม่ล่ะครับว่าโกคูแบล็กนะครับที่ก่อนหน้านี้พี่แกเป็นซามัสนะครับพี่แกมีรากฐานดั้งเดิมนะครับมาจากยศถาบรรดาศักดิ์เดียวกับท่านไคโอเลยเพราะว่านอกจากมุกที่มันโคตรจะไม่ได้เรื่องนะครับของท่านไคโอแล้วท่านไคโอเนี่ยก็มีการฝึกสอนที่ระดับโคตรจะเทพเลยที่สามารถผลักดันนะครับให้โกคูแข็งแกร่งระดับจักรวาลได้ซึ่งพวกนี้นะครับก็คือพวกเขาเป็นเผ่าเทพนะครับซึ่งแน่นอนแล้วว่าก็มีความพิเศษกว่าปกติก็คือไม่ได้แบบว่าเจ้าตาสีตาสานะครับเพื่อจะมาเป็นได้โดยเหล่าบรรดาเทพนะครับก็มีต้นกำเนิดมาจากต้นพฤกษาโลกนะครับที่หล่นลงมานะครับและได้ให้กำเนิดคนพวกนี้จึงทำให้เผ่าพันธุ์เทพพวกนี้นะครับก็จะมีอายุยืนนานนะครับถึงระดับพันปีเลยจึงทำให้นะครับพวกนี้ก็มีความพิเศษนะครับมากกว่าเผ่าพันธุ์อื่นเป็นกว่าปกติก็ไม่น่าใช่เรื่องแปลกอะไรใช่ไหมล่ะครับที่โกคูแบล็กนะครับมักจะถือตนถือศักดิ์ตัวเองนะครับว่ามีความยิ่งใหญ่กว่าเหล่ามนุษย์มาต่อที่เรื่องที่ 3 ซามัสหรือโกคูแบล็กเขาจะถูกผลักดันให้เป็นไคโอชินคนต่อไป เรียกได้ว่าความโดดเด้งของพี่ซามัสเนี่ยมันน่าจะเด่นเหลือเกินนะครับจนทำให้นะครับโกวัตได้ดึงตัวซามัสมาเพื่อจะผลักดันให้เป็นไคโอชินของจักรวาลของตนเอง ซึ่งทำให้ซามัสนะครับก็เลยเป็นไคโอชินฝึกหัดประมาณนั้นนั่นแหละครับเพราะเขาเนี่ยครับเป็นตัวเต็งนะครับที่จะเป็นไคโอชินคนต่อไป แต่ว่าธาตุไฟของพี่แกก็แตกเสียก่อนนะครับเนื่องจากว่าพี่แกไม่ชื่นชอบนะครับแนวทางของเหล่าไคโอชิน ในการที่สนับสนุนมนุษย์นะครับจึงทำให้นะครับพี่แกก็เลยไปขอพรนะครับจากซูเปอร์ดราก้อนบอลให้ตัวเองไปสับร่างกับโกคูนะครับเหมือนที่ผมได้พูดไปในข้อ1เลยนะครับก็น่าเสียดายนะ เพราะว่าถ้าแบบว่าไม่ไอ้นี่ก่อนนะครับก็คงจะเป็นไคโอชิน1คนนะครับที่มีความเท่นะครับอีกด้านหนึ่งเลย มาต่อที่เรื่องที่ 4 โกคูแบล็กสามารถเป็นซูเปอร์ไซย่าได้นะ ถ้าใครนะครับติดตามอนิเมะดราก้อนบอลซูเปอร์ก็คงจะไม่เคยเห็นโกคูแบล็กนะครับสามารถเป็นซูเปอร์ไซย่าได้ แต่คุณรู้กันหรือไม่ล่ะครับว่าถ้าเป็นในเวอร์ชั่นนะครับมังงะมีฉากนะครับที่โกคูแบล็กสามารถเป็นซูเปอร์ไซย่าได้ด้วย คือจริงๆแล้วมันก็ควรจะเป็นได้นั่นแหละครับถึงแม้ว่าเผ่าพันธุ์ที่แท้ true ของพี่แกจะไม่ใช่ชาวไซย่าแต่เมื่อยึดร่างชาวไซย่ามาได้แล้วนะครับสิ่งพื้นฐานที่ควรจะเป็นได้นะครับเมื่อพลังเนี่ยมันเอ่อล้นเหลือเกิน ก็ควรจะเป็นซูเปอร์ไซย่าได้นะครับซึ่งแน่นอนพลังซูเปอร์ไซย่าของโกคูแบล็กมันก็ไม่ธรรมดานะครับมีความเก่งมีความเทพระดับหนึ่งเลยนะครับแล้วก็มีความเท่ด้วยนะ ก็ถ้าใครนะครับอยากเห็นโกคูแบล็กเป็นซูเปอร์ไซย่าได้นะครับก็สามารถไปติดตามอ่านได้เลยนะครับในมังงะดราก้อนบอลซูเปอร์แต่หากจะคาดหวังว่าจะได้เจอซูเปอร์ไซย่าของโกคูแบล็กแบบยาวนานนะครับเท่ๆนานๆเนี่ยอันนี้ก็ต้องเสียใจด้วยนะครับเพราะว่าออกมาแป๊บเดียวเองนะครับตดไม่ทันหายเหม็นเลยนะกับการเป็นซูเปอร์ไซย่าของโกคูแบล็กมาต่อที่เรื่องที่ 5 โกคูแบล็กเคยฟิวชั่นกับโบรลี่มาก่อน ไม่ต้องไปค้นหานะครับในมังงะดราก้อนบอลซูเปอร์หรือว่าในอนิเมะดราก้อนบอลซูเปอร์เพราะว่าอันนี้นะครับมีแค่ในเวอร์ชั่นงานเกมเท่านั้นแน่นอนแหละว่าก็ไม่ได้เกี่ยวกับจักรวาลหลักใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับแต่เป็นเกมนะครับดราก้อนบอลฟิวชั่นเคยนำตัวละครอย่างโกคูแบล็กนะครับตัวละครที่แบบโคตรได้รับความนิยมเลยนะครับของดราก้อนบอลซูเปอร์จับมานำฟิวชั่นกันนะครับกับโบรลี่นะครับแต่เป็นโบรลี่เวอร์ชั่นเก่านะครับแน่นอนแหละว่ามันก็ดูแปลกๆหน่อยนะแต่ว่ามันก็เป็นอีกหนึ่งสิ่งนะครับที่ถือว่าเพิ่มขึ้นมานะครับให้แฟนๆรู้สึกตื่นเต้นแล้วก็ตกใจแหละครับว่าเอ้ยไอสองคนนี้เนี่ยฟิวชั่นกันได้ด้วยหรอนะครับแต่ก็ไม่น่าใช่เรื่องแปลกอะไรนะครับงานเกมนะครับอยากจะจับยัดอะไรมามันก็ยัดประมาณนี้นั่นแหละ มาต่อที่เรื่องที่ 6 เพราะการมีซามัสจึงทำให้เราไม่เห็น Ultra Instinct ในภาคของโกคูแบล็กโดยเดิมทีแล้ว Ultra Instinct นะครับอาจารย์ทุริยาม่ากีรานะครับมีวางแผนจะให้ปรากฏขึ้นนะครับในภาคนะครับของโกคูแบล็กเลย แต่เนื่องจากว่านะครับอาจารย์ทุริยาม่าต้องการนะครับให้ร่าง Ultra Instinct หัวออกเงินเงินขาวๆนะครับซึ่งมันจะไปทับลายนะครับกับเจ้าซามัสนะครับที่หัวขาวนะครับจึงทำให้ไอเดียนี้ก็ต้องล้มโปรเจกต์ไป และถูกเลื่อนถัดไปนะครับในภาคของ Tournament of Power นะครับหรือว่าในศึกประชันพลังนั่นแหละ จึงทำให้นะครับถ้าซามัสมันไม่ได้หัวขาวๆในตอนนั้น พวกเราคงจะได้เห็นโกคูนะครับกลายเป็น Ultra Instinct ได้นะครับตั้งแต่ตอนที่พบกับโกคูแบล็กเลย แล้วก็คงจะเป็นได้แบบโคตรจะสมบูรณ์แบบเลยนะครับในศึกประชันพลัง ก็น่าจะเป็นอีกหนึ่งเรื่องน่าเสียดายนะครับที่พวกเรานะครับอดเห็น Ultra Instinct เนี่ยในช่วงแรกๆของดราก้อนบอลเลย มาต่อที่เรื่องที่ 7 ต้นแบบของโกคูแบล็กมาจากโดจินนะครับที่แฟนๆเคยทำขึ้น หลายคนคงทราบกันดีแหละครับว่าในปัจจุบันนี้นะครับผู้ที่วาดมังงะดราก้อนบอลsuper ก็คืออาจารย์โทโยทาโร่นะครับซึ่งอาจารย์โทโยทาโร่ก่อนหน้าที่จะมาวาดตรงนี้นะครับแกคือคนนะครับที่วาดโดจินของดราก้อนบอลมาก่อนโดจินที่ผมหมายถึงไม่ใช่โดจินโปนะครับก็คือแบบว่า fan-made นะที่ว่าช่องผมเนี่ยเคยทำอยู่ประจำนั่นแหละครับแต่ว่าต้นไอเดียนะครับของการที่ว่ามีโกคูแบล็กเนี่ยไม่ได้มาจาก fan-made อาจารย์แกนะครับเป็น fan-made นะครับของอาจารย์ท่านอื่นโดยถ้าใครนะครับเคยติดตามแบบว่า fan-made ที่ผมทำอันแรกเลยนะครับก็คือ Dragon Ball X Apocalypto นะครับก็คือโกคูเนี่ยถูกสิงร่างนะครับซึ่งตรงนั้นนะครับอาจารย์โทโยทาโร่นะครับก็ได้รับแรงบันดาลใจนะครับมาจากตรงนั้นเลยนะครับแล้วก็นำไอเดียนี้ไปเสนอกับอาจารย์โทริยาม่าซึ่งอาจารย์โทริยาม่าก็ดูเหมือนว่าจะถูกใจกับสิ่งนี้นะครับแต่ว่ามันจะมีความแตกต่างนิดนึงเพราะใน fan-made นะครับโกคูเขาจะถูกสิงร่างนะครับแต่ถ้าเป็นแบบว่าในเนื้อเรื่องหลักนะครับโกคูถูกสลับร่างไปเลยนะครับแต่เป็นนั้นว่ามันก็มีต้นแบบไอเดียนะครับมาจาก fan-made ดราก้อนบอล X Apocalypto ตรงนั้นเลยมาต่อที่เรื่องที่ 8 โกคูแบล็กนะครับถูกหลายสำนักยกให้เป็นตัวร้ายที่ดีที่สุดในดราก้อนบอลภาค super อันนี้ก็ขึ้นแล้วแต่ความชอบของแต่ละคนเลยแล้วกันนะครับแต่ตัวร้ายนะครับที่หลายคนยกย่องเลยแหละครับว่าทั้งไอเดียนะครับภาพหรือว่าอะไรต่างๆนะครับทั้งนิสัยลักษณะความชั่วร้ายนะครับโกคูแบล็กถือว่าเป็นตัวละครหนึ่งตัวนะครับที่มีความครบครันมากที่สุดแล้วนะครับเท่าที่ดราก้อนบอล super เคยทำมาถึงแม้ว่าตัวร้ายอื่นๆนะครับหรือว่าบอสตัวอื่นๆนะครับจะมีความเก่งกว่าหรือว่าจีเรนอะไรพวกนี้ก็เก่งกว่าใช่ไหมครับเป็นบอสนะเดี๋ยวคนก็มาแย้งอีกว่าเฮ้ยมันไม่ใช่ตัวร้ายอ่ะเขาพูดแล้วนะว่าเป็นบอสนะครับแต่เป็นอันว่านะครับโกคูแบล็กนะครับนับได้ว่าเป็นตัวละครหนึ่งตัวนะครับที่มีปมเนี่ยเบื้องหลังนะครับที่ซับซ้อนมากๆแล้วก็มีพลังนะครับที่มหาศาลนะครับบวกกับว่ามีความเท่ที่มันเยอะมากๆเลยจึงไม่น่าแปลกใจนะครับเมื่อได้รับการโหวตตัวร้ายประจำดราก้อนบอลsuper นะครับโกคูแบล็กมักจะแซงและนำหน้าเป็นอันดับหนึ่งมาอย่างเสมอมาเอาง่ายๆนะครับสามารถแซงนะครับบอสอย่างบิลไปได้นะครับจึงทำให้นะครับโกคูแบล็กน่าจะยกเป็นตัวร้ายอันดับหนึ่งนะครับที่แฟนๆชื่นชอบมากเลยนะครับในดราก้อนบอลภาค super มาต่อที่เรื่องที่ 9 โกคูแบล็กนะครับเรียกได้ว่ามีไอเทมสุดเจ๋งเนี่ยที่ไม่ธรรมดาเลยละสำหรับโกคูแบล็กนะครับยอดนักยืมเพื่อนนะครับก็ไม่รู้นะครับว่ายืมนาฬิกามาหรือเปล่าแต่อย่างหนึ่งนะครับที่พี่แกนะครับได้ทำการนำมาก็คือแหวนกาลเวลานะครับสำหรับแหวนกาลเวลานี้สามารถนะครับไปในช่วงเวลาต่างๆได้คือเอาง่ายๆนะแหวนนี้นะครับมันสามารถบิดเบือนไทม์ไลน์ได้เลยก็เป็นอีกหนึ่งแหวนนะครับที่ไม่ควรตกอยู่ในมือของคนชั่วอีกทั้งนะครับยังมีโปโตล่าอีกนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยมันเป็นของคู่กันนะครับของไคโอชินอยู่แล้วนะครับซึ่งโปโตล่านี้สามารถทำให้โกคูแบล็กนะครับฟิวชั่นได้อย่างที่เราเห็นนั่นแหละครับที่โกคูแบล็กนะครับฟิวชั่นกับซามัสจึงทำให้นะครับกลายเป็นฟิวชั่นซามัสไปซึ่งตรงนั้นถือว่ามีพลังที่โหดมากๆเลยเพราะว่าโกคูแบล็กก็มีพลังที่เยอะมหาศาลอยู่แล้วแล้วก็ซามัสที่เป็นอมตะอีกด้วยนะครับจึงทำให้นะครับเป็นศัตรูที่แข็งแกร่งที่ยากนะครับแก่การที่จะล้มมันลงได้ และมาต่อที่เรื่องที่ 10 เรื่องสุดท้ายโกคูแบล็กมีร่าง Limited Edition เอาง่ายๆเลยนะก็คือมีได้เพียงแค่คนเดียวเท่านั้นแหละสำหรับร่าง God นะครับของโกคูกับเบจิต้าเนี่ยก็คงจะเป็นร่าง Blue หรือว่า God แดงนะครับแต่ถ้าเป็นร่าง God ของโกคูแบล็กก็คือร่างโรเซ่หัวชมพูนะครับแน่นอนแหละครับว่าพี่แกเป็นได้เพียงแค่ผู้เดียวเท่านั้นนะครับก็ไม่รู้นะครับว่าชอบกันหรือเปล่าแต่สำหรับผมก็ถือว่าเท่นะมันดูแปลกดีนะชาวไซย่าเนี่ยถ้าแบบว่ามีผมสีชมพูนะครับแต่โกคูแบล็กเป็นร่างนี้ได้นะครับเขาว่ากันว่าเพราะว่าความชั่วร้ายของเขานะครับบวกความที่เขาเป็นเทพนะครับจึงทำให้พลังของเขาแตกต่างไปจากพวกโกคูนะครับจึงทำให้กลายเป็นผมสีชมพู ซึ่งแน่นอนแหละว่าโกคูแบล็กโรเซ่นะครับนอกจากความเท่แล้วพลังนะครับก็ยังมากมายมหาศาลอีกด้วยนะครับซึ่งในปัจจุบันก็มีเพียงแค่โกคูแบล็กเท่านั้นที่เป็นได้เพียงผู้เดียวนะครับแล้วก็ในอนาคตผมก็คิดว่าก็คงจะไม่มีใครนะครับจะสามารถเป็นร่างนี้ได้เลยนะครับสำหรับร่าง Limited Edition อันนี้เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับ 10 เรื่องจริงเกี่ยวกับโกคูแบล็กนะครับแน่นอนแหละว่าหลายเรื่องนะครับหลายคนก็คงจะรู้แล้วแหละถ้ายิ่งตามช่องผมแล้วนะครับผมพูดออกจะบ่อยเลย วันนี้ก็รวบรวมมานะครับสำหรับ 10 เรื่องนะครับเรื่องจริงที่คุณอาจจะยังไม่รู้ และสำหรับใครนะครับที่อยากจะรับชมนะครับ10 เรื่องจริง 10 ความลับตัวละครตัวไหนย้ำนะครับขอเป็นตัวละครที่ยังไม่เคยทำนะ ก็คอมเมนต์มาข้างล่างนี้ได้เลยนะครับและสำหรับใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe และก็กดกระดิ่งนะครับฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับเวลากดแจ้งเตือนนะครับกดกระดิ่งเนี่ยให้กดแจ้งเตือนทั้งหมดด้วยนะครับเพราะหากคุณไม่กดแจ้งเตือนทั้งหมดนะครับคุณก็จะพลาดความสนุกความมันแบบนี้ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับแล้วก็ Facebook Fanpage ผม OverReview นะครับสามารถไปกดติดตามได้มีฟิกเกอร์โมเดลดราก้อนบอลของแท้ตรงนั้นขายเลยนะครับย้ำนะครับของแท้นะครับไปติดตามได้เลยสำหรับวันนี้ขอบคุณจริงๆนะครับที่กดติดตามกันมาสำหรับวันนี้ไปแล้วขอขอบคุณครับ